พ่อค้าลูกชิ้นปิ้งฝากเงินที่ตู้ฝากเงินสดนะคะ แต่ว่าลืมกดยืนยันค่ะ คนมาใช้คิวถัดมานะคะ ฉกเงินหนีไปลอยนวลค่ะ โดยกล้องวงจรปิดนะคะ สามารถบันทึกภาพเป็นหญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเอาไว้ได้ค่ะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นที่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขามหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ โดยกล้องวงจรปิดนะคะ สามารถจับพฤติกรรมของคนร้ายได้ขณะที่หยิบเงินสดจำนวนหนึ่งแล้วเดินออกไปหน้าตาเฉยค่ะ ซึ่งนายธินกรพลเสนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งอยู่หมู่ที่ สิบแปด ตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ บอกว่าตนเองได้นำเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทมาฝากที่ตู้ฝากเงินสดธนาคารกรุงเทพสาขามหาสารคาม โดยมีธนบัตรฉบับละ พัน บาท สิบสาม ฉบับ ฉบับละ ห้าร้อย บาท แปด ฉบับ และฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สาม ฉบับค่ะ ระหว่างนั้นเครื่องก็ได้ทำการนับเงินแล้ว แต่ตัวเองนั้นลืมกดยืนยันนะคะ จึงได้ขับรถจักรยานยนต์ออกไปจากตู้ แต่ไม่มีข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาในโทรศัพท์ค่ะ จึงได้ย้อนกลับมาดูที่ตู้ แต่ไม่ถึงเพียงหนึ่งนาทีนะคะ ก็ปรากฏว่าเงินในตู้นั้นได้หายไปหมดแล้วค่ะ ต่อมาก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ เห็นหญิงขี่รถจักรยานยนต์มาต่อคิวที่เครื่องฝากเงินดังกล่าว มีการกดยกเลิกแล้วก็นำเงินจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท เข้าในกระเป๋าตัวเองค่ะ ออกหนีไป คาดว่าอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เบื้องต้นนะคะ ตนก็ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองมหาสารคามเอาไว้แล้ว พร้อมวอนอยากจะให้หญิงคนดังกล่าวนะคะ นำเงินส่งคืนด้วยค่ะ เพราะชีวิตกำลังลำบากต้องส่งค่างวดรถ ซื้อนมให้ลูก และก็ถือเป็นการลักทรัพย์ด้วย เนื่องจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจนค่ะ